ของคุณอุ้มคือฟันคุณอุ้มอะ สมัยก่อนคือยากจนเนาะเวลาเป็นปัญหาเรื่องฟันคือเราไม่มีเงินรักษาคุณเข้าใจปะคุณต้องเข้าใจ moment ว่าคนไม่มีพ่อแม่ดูแล เออมันเวลามันเป็นปัญหาสุขภาพช่องปากเราไม่มีผู้ปกครองคอยไปดูแลคุณเชื่อไหมว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ย การรักษาฟันเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองไปเซ็นอนุมัติในการรักษานะ คุณรู้ปะ เออทีนี้เราไม่ได้มีผู้ปกครองในการดูแลตรงนั้นทีนี้ฟันเรามันพังตั้งแต่ตอนที่เราจนมาทุกวันนี้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เริ่มทยอยไปรักษาฟัน ทีเนี้ยพอเราไปทยอยรักษาฟันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนซิลิโคนของคุณหมอที่เขาปั้นฟันขึ้นมาใหม่ฟันคุณอุ้มคือปั้นขึ้นมาใหม่พอปั้นขึ้นมาใหม่เนี่ยเวลาเรามากินมาทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยมันคล้ายๆว่ามันเหลืองตามซิลิโคนของคุณหมอเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราก็ฝึกยิ้มใหม่ก็แค่นั้นยิ่งเรามาเป็นดาราหน้ากล้องแบบเนี้ยยิ่งตัวเรามาเป็นดาราหน้ากล้องเนี้ยการยิ้มการพูดมันต้องเห็นฟันอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราก็พยายามฝึกตัวเองเวลาพูดคุณสังเกตไหมว่า คุณจะไม่ค่อยเห็นฟันหน้าคุณอุ้มคุณจะเห็นแต่ครับฟันล่างของคุณอุ้มเนี่ยเวลายิ้มคุณอุ้มก็กำลังฝึกตัวเอง เห็นไหมฝึกยิ้มใหม่กับหน้ากล้อง